เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราจะกดที่ปุ่มต่างๆนะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นมา สังเกตว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นถูกไหมครับ เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง Function เพื่อมารองรับการ touch นะครับ หรือว่าการกดปุ่ม keypad ของเรา เราต้องสร้าง Function ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า button press button press จะทำงานเมื่อเรากดปุ่ม outline button นะฮะ ซึ่งใน property นะครับ on press ตรงนี้ ในส่วนที่เป็น Function body ตรงนี้นะครับ เราจะวาง Function อันนี้ลงไป จากนั้นนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม outline button แล้วนะครับ เราจะส่งค่า button นะครับ label ไปด้วย เป็นพารามิเตอร์นะฮะ ซึ่งเมื่อเราส่งค่าเราก็ต้องทำไงครับ รับค่าตรงนี้ เราสามารถรับค่านะครับ โดยการ <coughs> ขออภัยครับ ตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อพาราพารามิเตอร์ขึ้นมาว่า value นะฮะ จากนั้นก็ทำการ print นะครับ เพื่อ test ดูว่า value ที่เราทำการส่งค่ามานะครับ จาก outline button ถูกหรือเปล่า เมื่อเมื่อเราทำการ save นะครับปุ๊บ กดดูนะครับ เราก็จะได้นะครับ ตัวเลขต่างๆที่เราแสดงผลอยู่บนหน้าจอเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ต่างๆคำว่า clear เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็จะทำงานด้วย แปลว่าตอนนี้นะครับ Function การทำงานของเรา work แล้วนะครับ ในการกดปุ่ม ตอนนี้นะครับให้เรามาที่ refactor code เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราจะเห็นว่ามีนะครับ lambda function ตรงนี้และโค้ดนะครับ expression ตรงนี้นะครับ มันมีบรรทัดเดียวนะฮะ เรารันโค้ดแค่บรรทัดเดียวใน Function ของเราถูกไหมครับ ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนเป็น arrow function ได้โดยการลบเครื่องหมายปีกกาออก แทนค่าด้วยลูกศรนะครับ จากนั้นก็วาง Function ของเราลงไป ลบ semicolon ออกไปนะครับ ถ้าเรานะครับ test ใหม่อีกรอบหนึ่งก็จะทำงานได้ปกติ โอเค ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีอย่างหนึ่งที่ยังไม่ถูกอัปเดตก็คือตรงนี้ result ตรงนี้ ให้เรานะครับสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บค่า ค่าที่เราเก็บก็คือค่าที่เราจะมาแสดงผลตรง result ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงตรงนี้เราทำการ hard code นะครับ หรือว่าใส่ค่าเข้าไปตรงๆว่า result แบบนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ให้เป็นค่าที่ dynamic นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตามตามจริงนะฮะ โอเค สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ เป็น string ตั้งชื่อว่า result เท่ากับให้ค่า default ว่าเป็นศูนย์นะฮะ ค่า default คือค่าเริ่มต้นที่เราจะนำนำมาแสดงผลนะฮะ ดังนั้นผม copy นะครับตัวแปรตรงนี้มา เอามาวางแทนที่ text ตรงนี้ เนื่องจาก text widget นะครับ ค่าที่เราจะนำมาแสดงผลเขาต้องการ string อ่า ตอนนี้ตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาเป็น string ถูกไหมครับ ซึ่งตรงกัน แปลว่าเราสามารถนำตัวแปรนี้มาวางได้เลย เสร็จนะครับ ทำการนะครับ save ปุ๊บ ตอนนี้นะครับเลขศูนย์ก็จะมาแสดงผลแล้ว ซึ่งมาจากตรงนี้ ทีนี้เราจะทำการนะครับเอา value นะครับมาอัปเดตค่าให้ result บ้าง value ก็คือส่วนที่เรากดปุ่มเข้ามา เราจะนำมาแทนที่นะครับเลขศูนย์ตรงนี้นะครับจะทำให้ทุกครั้งที่เรามีการกดปุ่มนะครับ ค่าตรงตรงนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนไปตามที่เรากดปุ่ม ต่อมานะครับเราจะนำตัวแปรตรงนี้มามาวางไว้ใน Function เพื่อทำการอัปเดตค่านะครับเราอัปเดต value เข้าไปแทนที่นะครับค่าที่มีอยู่แล้วของ result จากนั้นนะครับ การที่เราจะอัปเดตค่าอัปเดตนะครับ user interface ใหม่นะครับ เราต้องใช้ method ที่ชื่อว่า set state ซึ่งจะอยู่ใน stateful widget เท่านั้นนะฮะ ใน stateless จะไม่สามารถทำได้ จากนั้นนะครับเราก็นำตัวแปรตรงนี้นะครับเพื่ออัปเดตค่านะครับมาวางไว้ใน set state เพราะว่าเราต้องการบอกนะครับอ่า Flutter นะครับช่วยอัปเดตค่าให้หน่อยนะครับผมและนำนำไปเปลี่ยนแปลงตามจริงนะครับบน user interface หรือว่าใน simulator ของเราด้วย โอเค save นะครับปุ๊บ ทีนี้มาดูการกดปุ่มนะครับ ผมกดเลขหนึ่งเห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงตามจริงแล้วนะฮะ กดอะไรก็จะขึ้นแบบนั้นเลย กดปุ่มเคลียร์ก็จะขึ้นคำว่าเคลียร์ด้วยนะครับ กดนะครับเครื่องหมาย dot นะครับ ก็จะขึ้นเครื่องหมาย dot ซึ่งนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้นะครับลองนึกดูว่าเครื่องคิดเลขนะครับ ปกติถ้าเรากดปุ่มเคลียร์ค่าต้องกลับไปเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขศูนย์แต่ตอนนี้ขึ้นว่าเคลียร์แบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ถูกต้อง หากเรากดปุ่มนะครับ dot แบบนี้ ซึ่งเครื่องคิดเลขจริง ๆ แล้วถ้าเกิดกดปุ่ม dot มันจะไม่ขึ้น dot แบบนี้นะครับ มันจะไม่แบบ dot แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับเราจะทำการแก้ไขจุดเหล่านี้ ภายใน set state ของเรานั่นแหละนะครับ ให้เราสร้างเงื่อนไขขึ้นมาด้วยด้วยการใช้ if statement if statement นะครับ เราจะเป็นการเช็คว่า value ที่เราส่งเข้ามานะครับ มีค่าเท่ากับ Clear นะครับ ก็คือปุ่มนี้ หากนะครับ เรามีการกดปุ่ม clear นะครับผมแล้วส่ง value เข้ามาซึ่งเป็นตรงกับคำว่า clear ตรงนี้ ให้เราทำการอัปเดต value นะครับ เป็น ศูนย์ เพราะว่าค่า value ต้องถูก reset เป็น ศูนย์ ถูกไหมครับ หากไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็คือ else เราก็จะให้อัปเดตค่าเป็นอื่นๆ save นะครับ อ่าเดี๋ยว ตอนนี้ถ้าเกิด save มันจะนะครับ ค่า state หรือว่าค่า value ตรงนี้นะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราต้องกดที่ hot restart โอเค ดูนะครับ เลขอื่น work ปกตินะครับ อ่า ดูนะครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับ กดทุกเลขเลยนะฮะ จากนั้นกดปุ่ม clear ปุ๊บ กลับมาเป็นเลขอะไรครับ เลข ศูนย์ แปลว่านะครับ เงื่อนไขตรงนี้ work หรือยังครับ work แล้วนะฮะ ไปกันต่อนะฮะ ต่อมา สมมุติว่านะครับ หากไม่เข้าเงื่อนไขเราจะทำการอัปเดตค่าใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่านะครับ เราจำเป็นนะครับต้องทำให้การกดปุ่มนะครับ ตัวเลขแต่ละปุ่มของเราเนี่ยมีการเพิ่มเพิ่มจำนวนขึ้นทุกครั้งถูกไหมครับ อย่างเช่นสมมุติผมจะกดเลข สิบ อย่างเงี้ยแล้วตอนนี้นะครับดูนะครับ หนึ่ง ศูนย์ มันก็จะแสดงเฉพาะ หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์ เลยถูกไหมครับ มันไม่มีการเอามาต่อกันเอาเลข หนึ่ง มาต่อกับเลข ศูนย์ เพื่อให้ได้เลข สิบ เพราะว่าเครื่องคิดเลขของเรานะครับ เราต้องการคำนวณค่าถูกไหมครับ ถ้าเรากดได้แค่เลขเดียว มันก็จะไม่ใช่เครื่องคิดเลข ดังนั้นนะครับใน else ตรงนี้นะครับ เราจะสร้าง condition อีกอันหนึ่งขึ้นมา โดยการสร้าง if statement ภายใน else if statement ตรงนี้จะเป็นการเช็คนะครับว่าหาก value นะฮะอ่าขออภัย หาก result นะครับของเราเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ให้ทำการนะครับอัปเดตค่า result value แบบนี้ซึ่งก็คือนี้นะครับ สามารถ copy paste ก็ได้นะครับ หรือลบไปเลยอ่านะครับ หาก result นะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ผมให้ทำการใส่ค่าใหม่เข้าไปให้เขานะครับ และนะครับ else ตรงนี้ ตรงนี้แหละที่จะเป็นนะครับในเงื่อนไขตรงนี้ที่ผมกำลังจะเขียนนะครับ ก็คือการที่จะทำการเอานะครับ value นะครับมาต่อกับ result ที่มีอยู่แล้วนะฮะโดยการนะครับใส่ค่าเข้าไปว่า result นะครับ result คือ result ปัจจุบัน ก็คือการกดปุ่มแต่ละคีย์เข้าไปนะครับ และนะครับทำการบวกด้วย value ก็คือค่าอันใหม่ที่เราใส่เข้ามาอ่ะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเรามาดูกันนะครับ ผมกดที่ hot restart โอเค ดูนะครับ หนึ่ง ศูนย์ เห็นไหมครับ ตอนแรกเราจะไม่สามารถพิมพ์แบบนี้ได้นะครับ เนื่องจากเงื่อนไขอันนี้นะครับผม expression ตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้มีการเอา value นะครับมาต่อกับ result result ก็คือค่าตอนแรกที่เรากดเข้าไปนะครับ เอาใหม่ ผมกดเลขห้านะครับปุ๊บ ตอนนี้ result อยู่ตรงนี้แล้วนะ ถูกไหมครับ result ก็คือ ห้า อันนี้แล้วถูกอัปเดตนะครับ แต่ว่ายังไม่ถูกนำไปนะครับ ใส่ไว้ในตัวแปร result อีกทีหนึ่งเพื่อทำการอัปเดตเป็นค่าล่าสุด สมมุติว่าผมใส่ค่า value ไปอีกอันหนึ่ง ซึ่งสมมุติว่าเป็นเลขศูนย์ก็จะนำนะครับ result ปัจจุบันมาต่อกับ value อันใหม่ทันที โอเคนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้ว่าหลักการทำงานมันจะทำแบบนี้นะครับ ต่อมานะฮะ ต่อมา มันยังมีบางปุ่มที่เราต้องทำการสร้างเงื่อนไขเพิ่มด้วยนะครับ ใน if else ตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับ ปุ่มเครื่องหมาย dot แบบนี้ หากนะครับอยู่ดีๆนะครับปุ๊บ เราไปกด dot เลยมันยังกดได้อยู่ถูกไหมครับ ซึ่งเราไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเราต้องสร้างเงื่อนไขอีกอันหนึ่งขึ้นมาเพื่อทำการเช็ค โดยการใช้นะครับ keyword else if แบบนี้ else if ตรงนี้นะครับเป็นการเช็คว่าหาก value นะครับมีการกดเข้ามานะครับ แล้วเป็นนะครับนะครับการกดเครื่องหมาย dot เข้ามาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยให้ทำการสร้างเงื่อนไขอันหนึ่งเพื่อเช็ค if นะครับ if result นะฮะหาก result ปัจจุบันของเรานะครับมีค่านะครับมีค่ามีเครื่องหมาย dot อันนี้อยู่ใน result ปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ วิธีการเช็คเราสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่านะครับ method นะครับ contains ได้นะฮะจากนั้นนะครับเราจะใส่เครื่องหมาย dot เข้าไป หาก result นะครับหาก result ตรงนี้ประกอบไปด้วยเครื่องหมาย dot นะครับปุ๊บให้เราทำการนะครับใส่ keyword เข้าไปว่า return return ตรงนี้นะครับก็คือหากนะครับค่า result ของเราอ่าเรามาดูตัวอย่าง สมมุติว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้กดปุ่มไอคอน กดปุ่ม dot ไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเงื่อนไขนี้ทำงานนะครับ หากนะครับ value นะครับ ที่เรากดเข้าไปเป็นเครื่องหมาย dot และ result นะครับ ประกอบไปด้วยเครื่องหมาย dot มันจะทำการ return return คือทำการยุตินะครับ การที่เรากดปุ่มอันนี้เข้าไปมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เงื่อนไขนี้ก็จะไม่ถูกทำงานนะครับ เหตุการณ์บอกว่าอ่าไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับผม และถ้าเกิด else นะครับ เงื่อนไขที่ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ เราก็จะให้ทำการ result นะครับทำการอัปเดตค่าเป็น result dot value ซึ่งก็จะตรงกับบรรทัดนี้นะครับ สามารถ copy แล้วมา paste ได้เลยโอเค ดูนะครับ ปึ๊บ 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 อ่ะ สมมุติเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สมมุติผมกดปุ่ม dot อีกทีหนึ่ง มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนื่องจากว่า return ตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ผมกดตัวเลขอื่นเข้าไปนะครับ มันก็จะทำงานปกติ เพราะเพราะว่าเราเอาค่ามาต่อกันนะฮะ เมื่อกดปุ่มเคลียร์นะครับ ก็ทำการ reset เป็นค่าเลขศูนย์เหมือนเดิม โอเค สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเราจะสร้าง else if อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้แหละนะครับ ที่จะเป็นหน้าที่ทำการคำนวณสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น เช่นบวกลบคูณหารนะครับผม ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่นะครับ value ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปหน้านะครับ ในบทเรียนหน้านะครับ ว่าเราจะทำการคำนวณค่าต่างๆเนี่ยได้ยังไงนะฮะ โอเคครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ทบทวนดูนะครับว่าแต่ละส่วนคืออะไร คือผมอยากให้เข้าใจจริงๆว่าการนี่นะครับเป็นการใช้ if if statement นะครับ แบบเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะฮะ เพราะว่าในอนาคตนะครับ สมมุติว่าทำเราทำสิ่งเหล่านี้คล่องแล้วนะครับ เราสามารถสร้างเงื่อนไขต่างๆ ได้แบบนะครับ ง่ายเลยนะครับ สะดวกเลยทีเดียว โอเคนะครับ แล้วเจอกันในบทเรียนหน้านะครับ สวัสดีครับ